โอ้50มาแล้ว
โอ้โหสองกระชังนะรุ่น ไซส์สวยๆเลย มาแล้ว
ลูกอยากได้
โอ้โห เอาเหยื่ออะไรเนี่ย
NKS ครับ
โอ้โห อะไรอยู่เนาะตอนแรกเขาว่านึกว่าได้ปลาพี่น้อง คนรู้ว่าละหมอเอ้ย
หวยมันก็ครั้งเลย นี่ ต้องอยู่มันก็ต้องอยู่กับมันไม่ได้นะ ไปลอง น้ำหมด
สวัสดีครับ คำสีบ้านนอกในกรุงครับพี่น้อง มื้อนี้พาทุกท่านมา ตกปลาครับพี่น้องเนาะปลาพอ200ไร่นะครับทริปเถื่อนนะครับ กานะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มากับนานาทีมสายเถื่อนนะครับ กำลังลงเบ็ดกันนะครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะว่าสิได้ปลาบ่พี่น้องเนาะปลาสิกินเบ็ดดีบ่มื้อนี้น้ำขึ้นเนาะน้ำขึ้นหลายนะครับ ตะเพียน
ไม่ได้เลย เข้าเร็ว
โบยนมา
ลงไปมันเข้าเลย
เอา พอได้อยู่ เอามาแล้ว สำหรับเหยื่อที่ใส่มือนี้พี่น้อง NKS นะครับ ช่วงเช้านะครับพี่น้องปลาน้อยเนี่ยอุ้ยนะครับมื้อนี้เขามาตามล่านะปลาโบ้ในฝูง ลูกเกิดนะครับพี่น้องเต็มเลยพุ่นนะ เต็มหน้าน้ำไปเลยนะครับ มื้อนี้เขาสิพาดงลูกเกิดได้บ่พี่น้องเนาะ ตามหาโบนะครับมันเหรียญสายนะเหรียญสายยกยกยกเกินนะ น้องกิ่งร้องตีไข่ลองเบิ่งนะครับหนีลูกเกิดก่อนนะครับไม่หนึ่งก็ตีไว้กลางๆนะ หนีแล้วหนีลูกเกิดก่อนนะครับ ลองเบิ่งก่อนจังใหม่นะครับ เหมือนป่าน้อยแล้วเขาเรียนสายนะ มันย่อมดึงกันชากพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้เขาตีไก่นะไม่นี่นะโอ้โห
ติดเหรอ
ไม่รู้
อะไรไม่รู้
โอ้โห
มาแล้วลูกจ้า
มาแล้ว
ลูกอยากได้
โอ้โห เอาเหยื่ออะไรเนี่ย
NKS ครับ
โอ้โห โบโบมาเลยอะ แต้มแรกครับ
เหยื่อตรงสาย
เม็ดดิเห็นไหมไม่ได้รุ่นนี้เลยดิ ตกกระเพี้ยนเลยนะ
เกิดมันนำควันเลย
เพี้ยนนะเพี้ยนเชื่อผมนี่
หัวหน้าค่ายหัวหน้าผมว่าให้มันตกน้ำเลยไง ผมไม่เชื่อ
ทำน้ำเลย
บอกเลย
อะไรเรานั่นก็พักมั้งเหอะ โอ้โห
เด็กใหม่เด็กใหม่
ใหม่
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
ฝึกงานเนาะ
เด็กใหม่ใจเด็กใหม่ เด็กใหม่ใจมันร้อน
เด็กใหม่ขยันขยัน ขยันวัด
ขึ้นเยอะครับอารมณ์น้ำขึ้นเยอะ
แต่ว่าผมคัดไปเลยเบ็ดเบอร์เบ็ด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 โออ่ะ
เอาไว้มาแล้ว
ยังกระหารนี่ว่ะเฮ้ยยังกระหารเลย หัวล้านเลยว่ะ
นี่ป่า
โอ้โห
เอาละเอาขึ้นฟังเลย
น่าจะโล50แล้วตัวนี้
ลุกลุกลุก อ่ะมาแล้วโบแต้มแรกน้องเก่ง
ขายง่ายขายง่าย
ใส่ขายง่ายเนาะ อ่ะโบมาแล้วครับไก่ฟังนี่ว่าเก่ง
ไก่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค
ไหววะ
อะไร
ได้โดนน้ำ ได้เล่นน้ำ
50บ่นี่
50บ่อู้50มา
50มาแล้ว
ผมก็ต้องเป็นใหญ่ไม่เป็นใหญ่เอาไม่อยู่ รู้ยัง ว่าทำไมผมโทรบอกทุกคนว่าเอาเม็ดใหญ่นะ
30 กรัม
จะโทรบอก
ปลาหน่อย เอาขึ้นมาเบิ่งดูเอารถ
ได้ให้มันไปกองที่พื้น รออยู่เดี๋ยวจะให้มัน ฟุ้งปุ๊บเดี๋ยวไอ้พวกนี้ควรเฮ้ยไอ้สวยเริ่มสวยแล้วติดมาไว้
อืม
40
ตีตัวโล
ผมเลย อุ้ยปลาทูตรงติ่งดีกว่าว่ะเฮ้ย
ดู40
ติ่งดีกว่าเว้ยเฮ้ย
โอ้สบายบน
ไหวหรือเล็ด
บ่น่าจะสบาย
งู
มัดได้ยากให้ตรงติ่งอ่ะ <laughs>
ง่ายมันง่าย
นี่ดิ่งเรา
แต่ผม
ขึ้นแล้วคือเบียร์
แง่นี่ว่ะ
เออ
เกี่ยวกันไหม
ไม่ได้วัดปลาเลยเกี่ยวอะไรกันแล้วเราก็รอทางนู้นนะ คุยกันเอาทางนั้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
คือว่า เหมือนสวายวะ
50อยู่มั้ง
อ๋อพี่สี่ห้า
ที่หาไหม
พี่ห้า เอาอยู่ซ้ำนี่ก็ดี
45อยู่เนาะ
อืม
ตัวนี้3ตัวร้อย <laughs> โอ้3โลร้อย
โอ้ยน้ำลงไปยังเก่ง เก่งน้ำลงไปยัง
แบบปล่อยข่าวเนาะ
นั่นเห็นบ่ ง่ายอยู่เลยเก่ง
ง่ายอยู่25 บาทเนาะ
อืม เขาก็ได้ใหญ่บ่อพี่น้องเนาะ บ่อ200ไร่บุปลาฟังพุ่นเนาะบ่อ200ไร่เนาะ ปลาพวกกินเบ็ดเนาะห่างๆนะ เขาก็เลยใหญ่บ่อมาหลังบ่อ200ไร่เนาะครับ ปลากินดีนะใส่ กำลังสวยนะ ใส่กำลังสวยๆนะ นะครับพี่น้องเราเป็นไฮเกรดนะครับ เกี่ยวด้วยกุ้งสดนะครับ เนาะทางคุณก็มาละ แต้มสวยๆนะทิ้งหลิวนะทิ้งหลิวแต้มสวยนะ มันสวายแถม เอา เอาไว้นั่นแหละ สายเดินแล้วจริง เป็นปลานิลใส่กลางๆนะครับ 4-5 ขีดนะครับ 7 ขีด 8 ขีดประมาณนี้นะ ก็มีโบบ้างนะโบสลับกันนะครับไม่รู้ถือว่าโบเลยนะ ใส่นี่กำลังงามเลยเก่งสวยครับพี่น้อง เอาแล้วขั้นนั้นเอาแล้วเก่ง เอาแล้วครับพี่น้องขั้นนั้นนะ ตอนนี้ปลากำลังกินรัวๆครับพี่น้องเนาะห้องใหญ่บัวไหมนะครับ บัวสองไรๆปลาบัวกินนะ เก่งทั้งนั้นก็ <laughs> ดึงดึดดึงดึดแล้วนะ อยู่บ่เก่ง อ่ะ อยู่บ่เนาะบ่อยู่ นานามันก็ กินอยู่นะ
น้ำเขาหมด
น้ำบ่น่าจะหมดนะ เกี่ยวห่างอ่ะ
เรื่องนี้ มันเก็บเงินเหรอเด้อ
มันอยู่แล้ว ฮะปลาที่จังโดดละ <laughs> ปลากินเบาครับพี่น้องเนาะ มานี่ปลายังเนาะบัดนี้เนาะ ปลานิล เอาน้องเก่ง สองคันเลยบาดเอาบันเทิงบันเทิงครับ เอา มารัวๆเลยน้องเก่งตอนนี้ ใส่3 ตัวโล4 ตัวโลนะครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใด
ถังลงไปข้างล่างได้ ไม่มันมีถังใบนึงอะ
ก็หานาก็ได้เก็บปลากลับบ้านนะครับ เก็บเบ็ดและเก็บกระชัง โอ้โหสองกระชังนะ รุ่น ไซส์สวยๆเลย
ถ่ายรูปไหม รู้ได้ดีไม่ดีก็เอาเอง
ครับมื้อนี้ ทีมงานทำสีน้องเจ๊งครับเนาะก็เก็บเบ็ด เรียบร้อยแล้วครับเนาะเตรียมกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกา ตรงนะครับนานาเพิ่นก็เก็บเบ็ดกันเนาะวางนี่ก็เก็บเบ็ดกันกลับบ้านนะครับเนาะ ทางผมก็เก็บกันแล้วนะ เบิ่งผลงานป่าเขาครับพี่น้อง สิมานบ่นานาบางท่านก็อยู่ต่อนะครับ แต่ว่าเขาก็สิกลับแล้วครับเนาะ เบิ่งผลงาน น้องเจ๊งครับมันนี้ครับทำสีเนาะ อู้ อะไรอยู่เนาะตอนแรกเขาว่านึกบ่ได้ปลาพี่น้อง คนรู้ว่าละหมอเอ้ย น้องเจ๋งคนรู้ว่า อ่ะน้องเจ๋งสิลากขึ้นไว้บ่ครับเนาะกระสังสิพังบ่เนาะ โอเคเดี๋ยวผมทำสีไปลาก ครับผลงานน้องเจ๋งมื้อนี้ครับพี่น้อง ตัวปลาที่ เทือนนะครับหมอคัน ของ14นะครับ200ไร่ มื้อนี้ กลับบ้านแล้วครับทีมงานคำศรีบ้านนอกในกรุงมื้อนี้สวัสดีครับ